สวัสดีครับอยู่กับผมนายก้าวซ่าวันนี้เราก็อยู่กับ Minecraft เอาชีวิตรอดวันนี้ผมจะมา บุก Nether นะบอกเลย Nether น่ากลัวมาก เดี๋ยวผมจะเอากระจกไปด้วยนะ โอเคงั้นตัดตอนเตรียมของเสร็จแล้วนะ โอเคผมพร้อมแล้วไปกัน อุ้ย วันนี้ผมจะไปบุก Nether ผมบอกเลยว่า Nether น่ากลัวมากคืออันนี้ผมมาก่อนแล้วนะ มาสร้างนิดๆหน่อยๆเพื่อกันไม่ให้ประตูแตก ผมลืมผมจะต่อไปฝั่งนู้นว่ามันจะมีอะไรนะ บอกเลยว่าโคตรแหลก ทุบ ทุบ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บ ผมเพิ่มทางก่อนจึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บตัวนั้นน่ากลัวมากเลยนะ แปะแปะแปะ บอกเลย Nether ตอนนี้มีความน่ากลัว กว่าเมื่อก่อนเยอะนะ แต่ผมชอบนะตอน Nether อัปเดตเนี่ย มันสวยไปอีกแบบ ทุบ ทุบ ทุบทุบ ทุบ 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 ผมเห็นตัวอะไรบางอย่าง อันนี้ก็จะเป็นต้นไม้ใน Nether นะครับ จะขุดอะไรไปบางอย่างเพื่อเอาไปสร้างบ้านอู้ อุ้ยอุ้ยสองตัวอย่าอูดอูด อูดอูด หมูนรกเลี้ยงได้ไหมเนี่ยอยากเลี้ยงจะเอาไปอยู่ที่บ้านอยู่ที่บ้านอยู่ที่บ้าน ถ้าใครรู้ว่าเห็ดนี้คือเห็ดอะไรคือผมเก็บไปก่อน อันนี้เขาชอบสร้างมาเป็นเลือด อันนี้เก็บ ให้หมด มาดิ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  ไม่ซ่าแล้ว ไม่เอา กลัวตก มันหินผมมันจะหมดอะ ทำไงดี ฮึบฮึบ ฮึบ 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 หมด เกลี้ยง โอเค งั้นเดี๋ยวผมจะไป ขุดบล็อกคอร์สนะ ผมลืมเอาประตูมานี่แหละประเด็น เกาะผมมันก็ไม่ค่อยอำนวยสักเท่าไหร่ ซ่า ซ่าซ่าเป็นหมูแล้วซ่าเป็นหมูแล้วซ่าเป็นหมูแล้วซ่า โอ้มีทำอะไรผิด ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย ฮุบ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  ฮุบดาบทองอย่างแรงอ่ะ ฮุบ อ๋ออ๋อ เดี๋ยวผมจะเอาอะไรไปวางยา รู้สึกเหมือนนรกมันจะ มีหญ้าแล้วนะ ผมต้องไปเอาบล็อกค้อนเราไปสร้างบล็อกค้อนอยู่ไหน โอเคคลิปนี้ก็จบลงแล้วทำไมจบเร็วจัง คลิปนี้ก็จบลงแล้วนะครับถ้าใครชอบนะครับวันนี้ผมมาแค่สู้ แล้วเจอกันใหม่ See you again และทานติดตามให้ผมด้วย บ๊ายบาย part หน้าจะมาทำอะไรรอดู